ถึงแม้ว่าโควิด-19 บ้านเราเนี่ยสถานการณ์คลี่คลายขึ้นนะคะ แล้วก็มีระบบสาธารณสุขที่เตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์ได้ แต่ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านแหละค่ะยังคงมีความกังวลเนาะแล้วก็อาจจะมีประเด็นคำถามที่อยากจะถามมีการตั้งคำถามในใจมากมาย
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงว่าเอ๊ะมันจะมีความอันตรายความน่ากังวลไหมนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งล่าสุดค่ะเราก็มีข้อมูลนะคะจากผู้เชี่ยวชาญอย่างทางด้านของคุณหมอยง ภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ คือคุณหมอยงเนี่ยสรุปออกมาให้เลยว่า 9 คำถามที่คนส่วนใหญ่จะอยากรู้เกี่ยวกับโควิด-19 พร้อมกับตอบคำถามมาให้แล้วลงในเพจ Facebook ของตนเองเพื่อคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับโควิดนั่นเองค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูนะคะว่า 9 คำถามนี้มีคำถามอะไรบ้าง เริ่มกันที่คำถามแรกสถานการณ์โควิดเป็นอย่างไร คุณหมอยงบอกว่าตอนนี้อยู่ในขาลง และจะลงไปเรื่อยๆนะคะจนถึงเดือนพฤษภาคม เมื่อเข้าฤดูฝนก็จะพบมากขึ้นอีกเป็นระลอก เพราะคนไทยติดเชื้อไปมากแล้วคือมากกว่า 70% และโรคก็เข้าสู่ฤดูกาลแล้วนะคะ คำถามที่ 2 นักท่องเที่ยวต่างชาติน่ากลัวไหมเนี่ยน่าสนใจ คุณหมอยงบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะนำเชื้อสายพันธุ์ใหม่เข้ามา โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่ดื้อต่อวัคซีน และทำให้เกิดการติดเชื้อระลอกใหม่ขึ้นได้ โดยสายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างยิ่งขณะนี้ก็คือ XBB.1.5 ซึ่งสายพันธุ์นี้เนี่ยระบาดมากในอเมริกา และแนวโน้มในยุโรปก่อนจะกระจายไปทั่วโลกนะคะ และเราก็ต้องระวังสายพันธุ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ แล้วการเฝ้าระวังการระบาดจากการท่องเที่ยวจะทำอย่างไร ในทางปฏิบัติค่ะคุณหมอยงบอกว่าถ้านักท่องเที่ยวใส่หน้ากากอนามัยก็จะลดการแพร่กระจายโดยเฉพาะผู้ที่ป่วยนะคะ แต่ว่าคงจะยากที่จะต้องไปบังคับนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือเฝ้าระวังป้องกันตนเองจำเป็นค่ะต้องตรวจสายพันธุ์จากนักท่องเที่ยวที่มาป่วยในบ้านเรา หรืออาจจะสุ่มตรวจด้วยความสมัครใจ รวมทั้งเฝ้าระวังตรวจสายพันธุ์ในผู้ป่วยคนไทยด้วย เพื่อเป็นสัญญาณเตือนเอาไว้ก่อนค่ะ
แล้วก็ถามว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยติดเชื้อไปแล้วเท่าไหร่นะคะจากการศึกษาที่ศูนย์ด้วยการตรวจเลือด2โครงการก็พบว่าในภาพรวมคนไทยติดเชื้อไปแล้วไม่น้อยกว่า 70% โดยในเด็กตั้งแต่อนุบาลขึ้นไปติดเชื้อไปแล้วถึง 80% ผู้ใหญ่ที่อายุน้อยกว่า 60 ปีติดเชื้อแล้ว 70% มากกว่า 60 ปีติดเชื้อแล้วประมาณ 50% แต่เมื่อตรวจภูมิต้านทานของทุกกลุ่มอายุก็พบว่ามากกว่า 96% เกิดจากการฉีดวัคซีนและหรือการติดเชื้อซึ่งเป็นเหตุหนึ่งทำให้โรคลดความรุนแรงลงเมื่อเปรียบเทียบกับยุคก่อนที่จะมีวัคซีนค่ะ
ค่ะนั่นจึงเป็น คำถามที่มาสู่ประเด็นที่ว่าคนไทยยังจำเป็นต้องฉีดวัคซีนอยู่หรือเปล่า
อืม
เนี่ยค่ะคุณหมอยงบอกว่าย้ำเลยนะในกลุ่มผู้เสี่ยงสูงมีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนเป็นระยะนะคะโดยเฉพาะที่ฉีดหรือว่าที่ฉีดติดเชื้อมาแล้วเนี่ยนานเกิน 4-6 เดือนในคนปกติแข็งแรงดีรวมทั้งถ้าเด็กๆคนไหนเคยฉีดวัคซีนครบ3เข็มมาแล้วหรือร่วมกับการติดเชื้อตรงนี้เนี่ยก็อาจจะรอไว้ก่อนได้เพราะว่าตอนนี้เชื้อเนี่ยอยู่ในระยะขาลงแต่ถ้าโรคอยู่ในระยะขาขึ้นหรือว่ามีระลอกใหม่เข้ามาก็ควรต้องรีบไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นกันส่วนที่สงสัยกันว่าวัคซีนชนิด2สายพันธุ์เนี่ยมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคุณหมอบอกว่าขณะนี้ข้อมูลค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าวัคซีนชนิด2สายพันธุ์ก็ไม่ได้ดีไปกว่าวัคซีนชนิดเดิมเท่าไหร่ค่ะวัคซีนจะยังไปกระตุ้นสายพันธุ์ดั้งเดิมระดับภูมิต้านทานเมื่อเปรียบเทียบกับวัคซีน mRNA ชนิดเดิมในเข็มกระตุ้นก็ไม่ได้แตกต่างกันมากดังนั้นในกลุ่มเสี่ยงเราจะไม่รอวัคซีน2สายพันธุ์ถ้าถึงเวลาที่จะต้องกระตุ้นแล้วก็สามารถไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นได้เลยค่ะ
ส่วนหน้ากากอนามัยยังจำเป็นอยู่ไหม ต้องตอบว่ายังจำเป็นเมื่อเข้าไปอยู่ในที่ที่อยู่สถานที่ปิดนะคะ อย่างเช่นในรถไฟฟ้ารถบัสรถเมล์หรือที่ที่มีคนหมู่มาก การอยู่กลางแจ้งเนี่ยหน้ากากอนามัยจะจำเป็นสำหรับผู้ที่ป่วย มีโรคทางเดินหายใจ ควรจะใส่ตลอดเวลาเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อค่ะ อีกคำถามหนึ่งก็คือ แล้วหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กอนุบาลและเด็กประถมล่ะ ยังจำเป็นอยู่ไหม คุณหมอยงก็บอกว่าเด็กเนี่ยเขาจะมักจะใช้มือจับต้องหน้ากากอยู่ตลอด จึงอาจไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าควรเน้นไปที่การป้องกันเรื่องการล้างมือ การดูแลสุขอนามัยและในสถานที่เรียนให้สะอาดดีกว่าค่ะ
ค่ะและสุดท้ายประเด็นเรื่องของลองโควิดกับมิสซีมีคนถามมาว่าพบได้บ่อยไหมสำหรับลองโควิดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นที่เรื่องของความรู้สึกค่ะคุณผู้ชมเช่นเหนื่อยง่ายหายใจลำบากหัวมึนตื้อนอนไม่หลับทานอาหารไม่อร่อยซึ่งตรงนี้คุณหมอบอกว่าพบได้บ่อยในปีแรกๆของการระบาดที่โรคยังมีความรุนแรงแล้วก็ลดลงในปีที่ผ่านมาในยุคของโอมิครอนนะคะในคนที่ติดเชื้อไปแล้วถึง 70% ก็พบได้น้อยลงส่วนมิสซีเนี่ยพบในระยะที่มีการติดเชื้อเชื่อว่าน้อยมากๆค่ะเมื่อเทียบกับผู้ป่วยทั้งหมดที่ติดเชื้อไปแล้วในเด็กหลายล้านคนเพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องระมัดระวังแต่ว่าคลายกังวลไปได้บางส่วนก็เป็น
อืม
9 คำถามนะคะที่คุณหมอมาตอบเอาไว้ให้ใน
ค่ะ
Facebook ของคุณหมอยงค่ะ
อืม